สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของน้องอิงสุขุคน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับ พบพ่อครับ เอฟ ซี พลังเงียบพวกครับพี่น้องครับ โอ้ยมือขึ้นสวรรค์คนเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านเนี่ยกดดินจี้ไปสิ ทางหน้ากลางทางหนองบัวลำพู บ่มีหม่องยืนเลยครับ เอาแต่ว่าหน้าเวทีเต็มหมดเลยนะครับ ก็คือสาดเต็มหมดทะเลสาดคนหลายครับเกินหมื่นผมว่าเมื่อคืนนี้ต้องบันทึกไปไว้เป็นประวัติศาสตร์อีกมื้อหนึงเลยครับเมื่อคืนนี้ เพราะคนหลายแห้งครับอีหลีครับ ช่วงน้องยิงมาเหิงมันครับ เต้นสนั่นเลยครับคนก็ได้ ช่วงน้องยิงมามวลเสียงมาเต็มเลยครับเมื่อคืนนี้ขนาดเสียงขนาด สองงานเมื่อคืนนี้น้องยิงก็ได้ สุดยอดครับ มวลสุขเพลงเลยครับตื่นตาตื่นใจเลยครับเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ได้ชมกันสดๆเนาะเมื่อคืนนี้ โอ้ประวัติศาสตร์แห้งครับประวัติการเลยครับคนหลายแห้งครับ เมื่อคืนนี้คือหลายครับหลายครับหลายแนวเมื่อคืนนี้ น้องอิงก็บ่ทำให้ให้ผิดหวังครับพี่น้อง จัดเต็มเลยครับเมื่อคืนนี้น้องอิงเสียงมาเต็มครับใสใสแก้วเลยครับเมื่อคืนนี้ คนหลายครับ มื้อนี้น้องอิงอยู่ มื้อนี้น้องอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ วัด ชลประทาน บ้านโป่งเอียดตำบล ตำบลขัวเรียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมครับนี่ครับ วัดชลประทานบ้านโป่งเอียดครับเนี่ย ยี่สิบเจ็ดตุลาครับ สวรรค์คนเนี่ยเมื่อคืนพี่น้อง มาโผล่มาโผล่เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยคนไหม นี่ครับบอสโจโพสต์แล้วครับบอสโจทนไม่ไหวครับเดี๋ยวโพสต์แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บอสโจทนไม่ไหวครับ โพสต์แล้วครับ พรุ่งนี้เก้านาฬิการอ ถล่มแชร์ถล่มคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันสาวสน่อยไว้หักครับ บอสโจโพสต์เรียบร้อยครับพี่น้อง
หัวใจตลอกาบกะบ่นอน้อยบ่ซ้อน
เจอกันห้องมื้อครับ วันที่ยี่สิบแปดครับพี่น้อง วันที่ยี่สิบแปดครับ หนึ่งมาแรงเท่านั้นครับพี่น้องหนึ่งวันสามล้านวิวครับ หนึ่งมาแรงเท่านั้นครับมื้อครับพี่น้อง คนเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยไม่มองอยู่พี่น้อง ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติการประวัติศาสตร์อีกครับเมื่อคืนนี่คนหลายแห้งครับคนนั้น โอ้ยกำกึกมือเลยครับ บ่ผิดหวังที่ทางหนองบัวเมื่อคืนนี่หนองบัวลำพูเมื่อคืนนี่ คนหล่นคนมาทางจังหวัด เขาจะว่า มืออยู่ขอนแก่นครับ มือนี้อยู่ทางขอนแก่นครับมื้อนี้ครับ เนี่ยคนไหมสอนคนพี่น้องมาขึ้นนี่ไหม หลายครับอีเหลียบ นี่ครับข้อมือพี่น้องเขา พรุ่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดครับ สามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับเวลานัดหมายเขาครับ น้องอิงกระแสตกว่าที่เพิ่นว่า เพิ่นว่าน้องอิงกระแสตกว่าที่ครับเดี๋ยวถามเมืองมือครับพี่น้อง เดี๋ยว เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกอีใส่เมืองครับมือ เอฟ ซี พลังเงียบเฮา เตรียมพร้อมครับมื้ออื่น ว่าน้องอิงกระแสตกถ้าเมืองมื้ออื่นก็แล้วกันครับถ้ารอเมืองมื้ออื่นดีๆครับพี่น้อง หนึ่งมาแรงแท้แน่นอนครับ ล้านวิวบ่มีพลาดครับมื้ออื่นถ้าเมืองครับว่าน้องอิงกระแสตก ผมว่ามันบ่ตกแล้วกระแสมันมันสิพุ่งขึ้นแล้วครับ มันจะทะยานขึ้นอย่างเดียวครับบ่มีตกครับมื้ออื่นครับ มีนัดกันเฮา สามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับมื้ออื่นครับกับผลงานเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้อง อย่าให้เพิ่นหน้าลาครับพี่น้อง อย่าให้บอสโจหน้าลาอย่าให้น้องอิงหน้าลาครับต้องหนึ่งมาแรงเท่านั้นครับ ผมว่าเพลงนี้ม่วนครับติดหูไว้พี่น้อง เพราะเพลงมันทำงานอยู่แล้วครับผมว่า ยอดยอดวิวขี้ไหลอยู่แล้วผมว่าเพลงนี้ ก็คือเพลงม่วนอยู่แล้วเพลงม่วนอีหลีครับยอมรับเลยจังหวะโจโจจังหวะ ฟ้อนใส่ท่านั่นท่านี้ครับพี่น้องเนาะ เอาไปฟ้อนใส่หน้าของเหย้าไหมครับ เอาไปเต้นแอโรบิกเฮ็ดหยังก็ได้เลยเพลงนี้ได้ทุกได้ทุกสถานการณ์เลยครับสำหรับเพลงนี้ครับมันเป็นจังหวะแบบ โจโจนะบ่ได้เร็วเกินไปแล้วก็บ่ได้ช้า จังหวะพอดีเลยครับ ผมว่าเพลงนี้ก็สิเป็นไวรัลเพื่อนครับเพลงนี้ สำหรับเพลงสาวสมัยค่อยหักของน้องอิงมื้ออื่นครับ สามโมงเช้าเก้านาฬิกา เอฟ ซี พลังเงียบเฮาพร้อมยังครับพี่น้อง พร้อมกันหรือยังครับมื้ออื่นครับ เป็นมือทำงานเฮากับบ่ย้านครับมื้ออื่น ทำงานไปนำเฮาก็เปิดไปนำก็ได้ครับ เปิดฟังไปพร้อมทำงานไปพร้อม กลับมาเฮาก็ปั่นต่อครับพี่น้อง อย่าให้หน้าลาครับ เอาให้ติดอันดับโลกไปเลยครับเอาให้แบบ ผู้ใดมาว่ากระแสตกนี่เอาให้ หน้าแตกไปเลยครับ สำหรับคนที่มาว่ากระแสน้องอิงกับน้องอิงกระแสตกครับถ้าเมืองมื้ออื่นครับพี่น้อง ผมย่านไปสองล้านวิวสามล้านวิวอีกแล้วมื้ออื่น หนึ่งวันนะ เพราะว่า เอฟ ซี ทั่วโลกครับมื้ออื่นคนล่างานปั่นก็มีครับมื้ออื่นครับ คนหยุดงานล่างานรอปั่นเพลงก็มีครับ แต่สำหรับ เอฟ ซี พลังเงียบก็เฮ็ดงานไปนำฟังได้มืดมือครับพี่น้องบ่มีปัญหาครับกลับมาบ้านก็ฟังได้ต่อครับ ว่าน้องอิงกระแสตกก็ถ้าเมืองมื้ออื่นก็แล้วกัน อย่าหน้าแตกเด้อผู้ใดว่ากระแสตกอะ มื้ออื่นอย่าหน้าแตกก็แล้วกันครับ เฮ็ดให้ได้เลยเฮาหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงหนึ่งแสนวิวเฮ็ดให้ได้เลยครับ เอาชั่วโมงละแสนวิวเลยครับ กระแสบ่ตกแท้แน่นอนละ มีแต่กี่เพิ่มครับ มื้อนี้มื้อยี่สิบแปดแล้วโอ้เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อน้องยิงก็ได้กลับบ้านตัวนี้ครับนี่ อีกบ่กี่มื้อน้องยิงก็ได้กลับบ้านแล้วเพราะว่าเป็น บุญกฐินบ้านน้องยิงเนาะเป็นเจ้าภาพนะครับเนาะก็ จ้างหมอลำวงเจ้าของนี่แหละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป้าย อิหยังก็ติด บ้านน้องยิงก็ติดหมดแล้วครับข้างกำแพงบ้านน้องยิงร่วมทำบุญบุญกฐิน น้องยิงสำหรับน่าจะวันที่หนึ่งที่สองนี่แหละครับน่าจะประมาณนั้นแหละครับบุญ กฐิน คนที่ไปหลายอยู่ครับทัวร์อยู่ลงหลายอยู่ครับ รถทัวร์ก็มีครับ คนก็จะไปทั่วประเทศหมดแล้วครับผมว่า เอฟ ซี หลายเนาะปีที่แล้วเห็นบ่ครับ ผมว่าไป หลายจังหวัดอยู่เลย ไปงานบุญน้องยิงปีที่แล้ว อยู่วัดหนองคู มาหลากหลายจังหวัดเลยเหรอครับทั่วทุกภาคเลยเหรอครับ ปีนี้เฮงกี่หลายครับพี่น้องปีนี้ บ้านน้องยิงก็เรียบร้อยแล้วแล้ว พื้นที่เพิ่นก็เคลียร์แล้ว เพิ่นก็รอเพิ่นกางเต็นท์อิหยังแล้วมื้อนี้ กางตรงกางเต็นท์ประดับไฟแล้วรอต้อนรับ เอฟ ซี แล้วครับสำหรับงานบุญบ้านน้องยิงบุญกฐินเนาะเจ้าภาพเจ้าภาพน้องยิงเป็นเจ้าภาพ แล้วก็มีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเจ้าของไปเล่นพร้อมครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ได้กลับไปบ้านแล้วน้องยิง <laughs> ช่วงนี้ก็นั่นซะก่อนช่วงนี้หนองบัวลำภูขอนแก่นแถวนี้ อยู่นี่แหละครับวนอยู่แถวๆนี้แหล้วช่วงนี้ วนอยู่แถวขอนแก่นหนองบัวลำภูอุดรนี่แหละครับ สำหรับงานน้องยิงก็ได้ นี่ครับเดี๋ยวผู้ใดว่าน้องยิงกระแสตกมือเดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวรู้กันเอาให้หน้าแตกไปเลยครับสำหรับคนที่ว่ากระแสตกครับมือเนาะ เอายอดวิวไป เอายอดวิว เอายอดวิวหลายไปก่อนเนาะพี่น้อง เอายอดวิวไปหุบปากเพิ่นคนที่ว่ากระแสตกนี่เขาเอายอดวิวไปหุบปากเพิ่นเลยครับ เอาไปปิดปากเพิ่นเลยยอดวิวนี่เอาจากสามล้านวิวครับหนึ่งมาแรงพร้อมครับพี่น้องติดอันดับโลกความห้องมือ สู้เต็มที่ครับพร้อมครับ เอฟ ซี พลังเงียบ สำหรับคลิปนี้ไว้สมีสวัสดีครับผม